สวัสดีค่ะ Hello, you're watching English Fit and Firm. ยินดีต้อนรับสู่ English Fit and Firm นะคะ ประโยคแล้วก็วลีที่ใช้พูดบ่อยมากๆ คนที่อยากเรียนภาษาอังกฤษ อยากฟังรู้เรื่องอยากพูดได้ ไม่รู้ไม่ได้นะคะ ดังนั้นเราจะมาต่อจากครั้งที่แล้วนะคะ คลิปวิดีโอครั้งที่แล้วที่ครูนำเสนอไปเนี่ยได้ตั้ง 27 ประโยคเลยนะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ซึ่งตรงนี้เป็นอีบุ๊กที่ครูแถมให้กับคนที่สมัครคอร์สแต่งประโยคตลอดชีพนะคะ โอเค ไปต่อกันที่ประโยคที่ 28 เลย ประโยคที่ 28 บอกว่า get on my nerves get on my nerves เอาแปลตรงตัวก่อนนะ ถ้าเกิดแปลตรงตัวเนี่ย get on ก็คือขึ้นใช่ไหม ขึ้นรถขึ้นเรือใช้คำว่า get on แต่ my nerves my nerves ก็คือเพราะว่าประสาทของฉัน ขึ้นมาอยู่ในประสาทของฉัน มันคือการทำให้ใครรู้สึกรำคาญนั่นเองค่ะ เช่น โอ้แว้นบอยเนี่ยทำให้ฉันรู้สึก they get on my nerves every time they ride past my home. They get on my nerves. เด็กแว้นบอยเนี่ยเขาทำให้ฉันรำคาญ โอ้โห บิดเสียงรถดังมากอะไรประมาณนี้นะคะ หรือหล่อนเนี่ย ทุกครั้งหล่อนจะชอบทำให้ฉันรำคาญ She gets on my nerves. She เห็นไหมถ้าเกิดเปลี่ยนประธานเป็น she ปั๊บ get ตรงนี้ก็จะเติม s เป็น gets on gets on my nerves นะคะ nerves อย่าลืมเติม s นะ 29 ต่อไป 29 goosebumps goosebumps อุ้ยขนลุกนะคะ ขนแขน stand up goosebumps เช่นเราไปเจออะไรที่มันน่าทึ่ง หรืออะไรที่มันแบบวิวภูเขาสวยมากๆ Whoo, this gives me goosebumps. This gives me goosebumps. ออกเสียงนะคะ เอาให้ได้แบบนี้ This gives me goosebumps. คุยกับคนนี่คือหน้าเขาอาจจะเปียกได้ เพราะว่าน้ำลายออกเยอะมาก แต่ไม่เป็นไรค่ะ ไม่แคร์ เราแคร์เรื่องการออกเสียงที่ถูกต้องนะคะ goosebumps ว่าขนลุก หรือว่าไปเล่นบ้านผีสิงอย่างเงี้ย ซื้อตั๋วเข้าไปเล่นเพื่อที่จะแลกมาซึ่งความกลัวและตื่นเต้นและสนุกใช่ไหม Wow, that gave me goosebumps. หุยมันทำให้ฉันขนลุกตลอดเลยอะเวลาเดินผ่านเข้าบ้านผีสิงนะ ต่อไป stay in touch. Stay ก็คืออยู่อาศัยใช่ไหม แต่ถ้าเกิดมันใช้กับคำว่า in touch touch ตรงเนี้ยไม่ได้แปลว่าสัมผัสแล้วนะ แต่มันคือการติดต่อสื่อสารกันนั่นเองค่ะ เวลาคนจะจากกัน เวลาบอกลา goodbye bye bye อย่างเงี้ยเขาก็จะทิ้งท้ายด้วยการพูดว่า oh, stay in touch, keep in touch นะคะ ความหมายเหมือนกันนะ ใช้ได้ทั้งสองเลย keep in touch, stay in touch นั่นเองค่ะ หรือว่าเวลาเขียนอีเมลอย่างเงี้ยเขาก็จะชอบทิ้งท้ายว่า keep in touch, stay in touch นะคะ เหมือนกับการบอกว่า keep in contact, stay in contact ก็เหมือนกันความหมายเหมือนกันเลยนะคะ ติดต่อกันไว้นะ Have the guts. Guts ตรงนี้มันเหมือนแบบ ถ้าเป็นความหมายตรงๆก็คือ ไส้พุงของคนใช่ไหมอวัยวะที่อยู่ข้างในตับไตไส้พุงอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิด have the guts แปลว่าความกล้าทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เช่น เฮ้ย เพื่อนชอบผู้หญิงคนนั้นเราก็เลยบอก กล้าหน่อยสิ เขาไปจีบสิ Oh, you don't have guts, do you? You don't have guts, do you? แซวเพื่อนแบบนี้นะแซะแซะเขาแบบ อุ้ยไม่กล้านี่นา โอ้ใจเสาะใช่ไหมเนี่ย ไปสิ ไปสิ เขาไปถามขอเบอร์เลย ขอ ID ไลน์เลยนะดังนั้น have the guts ถ้าเกิดเราเปลี่ยนประธานเป็น he ถ้าเกิดเปลี่ยนจาก he ก็ต้องเป็น have ใช้ได้ไหม ไม่ได้ค้างค่ะ เราคำตอบ he ต้องเปลี่ยนเป็นอะไร He has นะคะดังนั้น oh, he has the guts. He has the guts นั่นเองค่ะ เขากล้านะ Rain or shine. Rain or shine ยากแค่ไหนก็จะทำ ก็จะไป ไม่ว่าฝนจะตกหรือแดดจะออกนะคะ Rain ก็คือฝนตกเป็นพูดถึงเรื่องของสภาพอากาศ rain ฝนตก shine แดดออก เฮ้ย จริงๆ แล้วเหมือนของคนไทยเลยเนาะ แปลตรงตัวได้นะจริงๆ แล้ว ไม่ว่าฝนจะตกแดดจะออกนะคะ ถึงฝนจะตก ถึงฟ้าจะร้องทำไมได้เห็นหน้าน้อง มันประมาณนั้นนะคะ ประมาณว่า เออ นัดกับเพื่อนไว้เย็นนี้ เราก็เลยบอก โอ้ยยังไงฉันก็จะไปงานเนี้ยฉันไม่พลาดแน่ I'm definitely coming. I'm definitely coming, rain or shine แปะไว้ด้วย I'm definitely coming ก็คือ โอ้ยฉันไปแน่ definitely definitely ก็เหมือน 100% 100% ไปแน่ ไม่ว่าฝนจะตกแดดจะออกนะ rain or shine เอาไว้พูดกับเพื่อนเวลาบอก เฮ้ย ไปแน่ อันนี้ไม่พลาดนะ ยังไงต้องไป ฉันเหนื่อยมาก วันนี้แบบตื่นก็เช้า ทำงานตั้งแต่ 8 โมงยังไม่มีเวลาพักเที่ยงเลยเนี่ยตอนบ่าย งานยังไม่เสร็จอีกนะคะ ก็เลยบอกว่า I'm tired โอ้ยมันยังไม่ได้ใจความเหนื่อยนี่มันแบบเท่าภูเขาอะแล้วก็พูดว่า I'm beat. I'm beat ก็ได้นะ I'm beat. Beat ตรงนี้แปลว่าเหนื่อยนั่นเองค่ะเออคนนี้ครูใส่กอไก่ให้ตั้งหลายตัวเห็นไหม เป็นการเน้นย้ำว่าความเหนื่อยนี่มันมากจริงๆเลยนะตัวเอง ต่อไปนะคะ เขาบอกว่า อยากเรียนภาษาอังกฤษเก่ง คุณครูเลยบอกว่า ก็อ่านหนังสือตั้งใจพยายาม ฝึกไม่ต้องอาย นักเรียนเลยตอบกลับไปว่า พูดนะมันง่ายนะครูทำนะมันอีกเรื่องหนึ่งวลีของเขานะสำนวน easier said than done.
Easier said than done พูดน่ะง่าย เห็นไหมคะ การพูดน่ะมันง่ายกว่าการทำ ถ้าเกิดจะให้เต็มประโยคก็คือ that is, it is, it's easier said than done สิ่งนั้นอะเป็นอะไรที่แบบง่ายเนาะเวลาพูดแต่ทำน่ะมันยาก อันนี้เขาใช้การเปรียบเทียบด้วยนะคะ สังเกตคำว่า than ก็คือการเปรียบเทียบใช่ไหมคะ นี่ไงขั้นกว่าของเขาใช้คำว่า easier easier ที่แปลว่าอะไร ง่ายกว่า รากศัพท์มันมาจากคำว่า easy ใช่ไหมคะ easy easy แปลว่าง่าย oh that is easy นั่นเองค่ะ แต่ถ้าเกิดเปรียบเทียบว่าพูดง่ายกว่าทำ easier said than done ไหนออกเสียงสิ เก่งมากเลยอ่ะต่อไปพวกเรา It's about time It's about time ตัวนี้บางคนบอกงง รอฟังแล้วได้เวลาทำอะไรอ่ะ It's about time to do what รอฟังอยู่ทำไมพูดไม่จบ คือจริงแล้วเนี่ยต้องใช้เซนส์ในการฟังนิดนึง ถ้าเกิดนั่งในห้องประชุม รอเมื่อไหร่การประชุมจะเริ่มต้นขึ้นแล้วจู่ๆหัวหน้าในองค์ประชุมก็บอกว่า Okay everybody it's about time ก็ต้องดูว่า oh it's about time to begin it's about time to start นะคะ มันได้เวลาที่จะเริ่มประชุมแล้วนะ แต่พอประชุมไปสักพักหนึ่งโอ้ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงกว่า2ชั่วโมง พูดเรื่องที่ต้องการประชุมไปหมดแล้ว แล้วหัวหน้าการประชุมก็พูดว่า Okay everybody <sighs> it's about time well done แบบเนี้ยก็ประมาณว่า เฮ้ย มันได้เวลาที่จะเลิกแล้ว It's about time to finish the meeting It's about time to leave the office มันได้เวลาแล้วที่เราจะต้องเลิกการประชุมแล้วก็กลับบ้านกันไปซะนะคะ ถ้าเกิด it's about time ต้องใช้เซนส์แปลนิดนึงนะคะ อย่าพึ่งแต่ดิก ถ้าพึ่งดิกอยู่ก็จะงง เพราะว่า dictionary ไม่ได้อยู่ในบริบท ไม่ได้อยู่ในสถานการณ์กับคุณเสมอไปนะอ่ะ ต่อไปค่ะ jump to conclusions jump แปลว่ากระโดด conclusion เนี่ยแปลว่า ผลสรุปบทสรุปนะคะ แปลตรงๆก็คือกระโดดลงไปที่บทสรุป มันคืออาการด่วนสรุปเอานะคะ เช่น เอ้ยนี่ฉันเห็นเขาเดินไปด้วยกัน เป็นแฟนกันชัวร์อะไรแบบเนี้ย เฮ้ย don't jump to conclusions don't jump to conclusions เพื่อนเลยเตือนว่า อย่าเพิ่งด่วนสรุปสิเขาอาจจะเป็นเพื่อนหรือพี่น้องกันก็ได้นะนะคะดังนั้น jump to jump to อย่าลืม to ด้วยนะ กระโดดไปที่นั่นเองค่ะ กระโดดไปที่การสรุปนะอ่ะต่อไป keep an eye on นะช้าๆ keep An eye on แปลว่าอะไรคะ แปลตรงๆลองดูซิไหนใครก็แปลตรงตัวไหม เก็บตาไว้บนลิ้นชัก on คือบนนะ keep แปลว่ารักษา แต่ถ้าเกิดอาการที่เราเก็บตาไว้ในวัตถุหรือของอย่างใดอย่างหนึ่ง มันคือการจ้องเฝ้าระวัง pay attention to something, to that particular thing นะคะ เช่นเฮ้ยฉันจะไปห้องน้ำอะเธอ Can you keep an eye on my bag? Can you keep an eye on my bag for me? นะคะเฝ้าดูกระเป๋าให้ฉันหน่อยนะ อย่าให้ใครเขาขโมยไปล่ะ ไม่ใช่ว่าควักลูกตาแล้วเอาไปวางบนกระเป๋าฉันให้หน่อยนะ ก็ไม่ใช่นะคะ ดังนั้น it หรือ something นั่นเองค่ะ Keep an eye on the baby ดูเฝ้าดูเด็กนะ เป็นการจับตามองเฝ้าระวังนะคะ และต้องระวังการใช้งานนะคะ ปกติมีตาสองดวงนะคะ แต่เราก็จะใช้ an eye ในสำนวนนี้นะคะ ไม่ต้องงงนะว่า อ้าว ให้หลับตาข้างเดียวมองเหรอ ก็ไม่ใช่ อันนี้มันเป็นสำนวนเฉยๆเด้อ Out of the blue, out of the blue ออกมาจากสีฟ้า เราจะเจอสีเขียว ก็ไม่ใช่ Out of the blue ก็คือเกิดขึ้นแบบปุ๊บปั๊บไม่ทันตั้งตัวนะคะ เช่น Out of the blue, he showed up. Out of the blue, he showed up. จู่ๆปุ๊บปั๊บมาเขาก็มาจากไหนไม่รู้นะคะ ไม่ได้คิดว่าเขาจะมา ความหมายอีกอันหนึ่งก็คือ unexpectedly, unexpectedly นะคะ โดยที่ไม่ได้คาดคิดนั่นเองค่ะ unplanned ประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นสำนวนเกี่ยวกับการรู้เรื่องรู้ลึกรู้เยอะ Know something inside out. To know something จากข้างใน inside ก็คือภายใน จากข้างในแล้วค่อยรู้ออกมาถึงข้างนอก โห รู้ลึกตื้นหนาบาง รู้ละเอียด I know him inside out. ฉันรู้จักเขาดีพอ ฉันรู้จักเขาแบบละเอียด ฉันรู้ว่าเขาเป็นคนยังไง I know what kind of person he is. I know what he's like. I know what he's like. I know what he's like. ฉันรู้ว่าเขาเป็นคนยังไง นั่นเองค่ะ สำนวนต่อไปนะคะ To give someone a hand ลองแปลตรงตัวจะค่อนข้างน่ากลัว เอามือโยนมาให้อีกคนหนึ่งนะคะ อย่าเพิ่งแปลตรงตัวนะคะ To give someone a hand ก็คือ to help someone นะคะ คือช่วยเหลือใครสักคนหนึ่ง เช่น จากที่จะนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ แม่บอกว่าลูกไปล้างจานให้หน่อย Can you give me a hand? Can you give me a hand? ก็วางโทรศัพท์ลงแล้วก็เอามือของเราไปทำประโยชน์นั่นคือไปล้างจานช่วยแม่นั่นเองค่ะดังนั้นคำที่มีความหมายเหมือนนะคะก็คือ to help somebody, to help someone with something, to help your mom do dishes ช่วยแม่ล้างจานต่อไป nuke คำนี้นะคะ ถ้าเกิดเปิดดิกจะแปลว่าระเบิดปรมาณูหรือว่าการไป bomb ใครไป bomb ประเทศใดสักประเทศหนึ่งนะคะคำว่า nuke ยังมีความหมายว่าเอาอาหารไป wave. Do you want me to nuke it? Would you like me to nuke it? ถ้าเกิดจะเอาแบบสุภาพ would you like นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นกันเองหน่อยก็ do you want me to nuke it? Wave ไหมคะ นั่นเองค่ะเอาพูดสั้นๆคือ wave ไหมคะ แต่ที่จะบอกว่า do you want to microwave it เขาใช้คำว่า nuke นะคะ ลองไปใช้ดูนะ กับแฟนกับเพื่อนฝรั่งเขาก็จะแบบชมเรา เฮ้ย you รู้ศัพท์คำนี้ด้วยเหรอ เจ๋งอะสร้างความเจ๋งให้ตัวเอง โดยการโชว์การใช้สำนวนแบบเจ๋งๆ ใช่ไหมอ่ะ on the dot, right on the dot นะคะ dot ตรงนี้แปลว่าจุด ใครที่แบบ on the dot ก็คือเขามีความ on time นั่นเองค่ะ เขาตรงเวลานะคะ อีกคำหนึ่งคือ punctual punctual แปลว่าตรงเวลานะคะ He's always on the dot. He is always on the dot. เขาเนี่ยตรงเวลาตลอดเลยนะ ไม่เคย late. He is never late. He's never late นะคะเป็นคนที่รักษาวินัยเรื่องเวลา คนแบบนี้น่าคบหาเนาะ ใครที่แบบนัดมาสัก7โมงแต่มา7ครึ่ง7ครึ่งนี่คือโทรมาบอกว่าใกล้จะถึงแล้ว แล้วก็รอไปอีกสัก7ครึ่งครึ่งหน่อยครึ่งน้อย7:40 50มาสัก8โมงอย่างเงี้ยคบไม่ได้นะ ต่อไป just name it. Just name it. เอ๊ะตรงนี้ name เนี่ยมันแปลว่าอะไร name แปลว่าชื่อใช่ไหม แต่ตรงเนี้ยถ้าเกิดเขาใช้เป็นคำกริยาเนี่ยมันจะแปลว่า เอ่ยชื่อนะคะ เอ่ยชื่อมาเลย เช่นจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตเลยก็บอกว่า เฮ้ยแก ฉันจะไปช็อปของหน่อยนะ จะไปช้อปปิ้งหน่อยนะ อยากได้อะไรไหม Just name it บอกมาเลยอยากได้อะไร list มาเลย it ที่ว่าก็คือ list ที่คุณอยากได้ รายการของที่คุณอยากได้นั่นเองค่ะ Just name it พูดไวๆ just name it นะคะ บอกมาเลย ต่อไปค่ะ You wish. You wish เช่นครูส้มคุยกับเพื่อนว่า เฮ้ยแก เดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ย ฉันจะบินไปอังกฤษหน่อยนะ เพื่อนบอก You wish หัวเราะแล้วก็พูดว่า you wish ฝันไปเถอะประมาณว่าอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้อะค่ะ ก็คือไปกลับบ้านไปนอนฝันเอา เพราะยังไงมันก็เกิดขึ้นไม่ได้ ไปลมๆแล้งๆ ฝันเอาเหอะ อย่างเงี้ย ก็คือ you wish นะคะคำว่า wish ตรงนี้ก็คือ ปรารถนา หรือไปบนบานศาลกล่าวอะไรประมาณนี้ไหว้ขอพรเอาเถอะ ถ้าเกิดเป็นสำนวนมันก็จะแปลว่า มันเกิดขึ้นไม่ได้นะคะ ฝันเอาแล้วกัน อ่ะ ต่อไปค่ะ โอ้ยสวยจังเลยจะชมเพื่อน เช่น อยากจะพูดว่า you look good, you drop dead gorgeous, you're gorgeous อันนี้ก็ถือว่าชมใช่ไหม แต่วลีในการชมนะคะ รู้ไหมว่าเราสามารถใช้คำว่า you're dressed to kill, you're dressed to kill. Dress ตรงนี้นะไม่ได้แปลว่าชุดนะ แต่มันแปลว่าแต่งองค์ทรงเครื่อง แต่งตัวนะคะ มันไม่ได้แปลว่าชุด มันไม่ได้เป็นคำนามนะ ตรงเนี้ยมันเป็น adjective นะเติม ed ใช้กับ verb to be ตรงเนี้ยก็คือ โอ้โห prop เต็ม แต่งมาเต็มมากเลยนะ สวยสังหารอะไรแบบนี้ kill ตัวนี้ไม่ได้ไปฆ่าใครนะ ประมาณว่าความสวยของคุณเนี่ย สวยวัวหายควายล้มเลยทีเดียวนะคะ สวยจัง เอาไปชมได้นะ อ่ะ ต่อไป I blew it, I blew it. Blew ตรงนี้นะคะ มันมาจากคำว่า blow นะคะ แปลว่าเป่า เช่น blow birthday candles เป่าเทียนวันเกิดอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดใช้กับสถานการณ์ หรือโดยเฉพาะสำนวนเนี้ย I blew it ไม่ได้แปลว่าฉันเป่ามัน แต่ฉันทำมันพังเอง ฉัน fail ฉันไปต่อไม่ได้ ฉันทำมันพังอะค่ะ มันผิดอยู่ที่ฉันเองประมาณนี้ เหมือนกับคำว่า I screwed it, I screwed it นะคะฉันทำมันล่มเอง หรืออันนี้อาจจะไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่ แต่ครูอยากจะมา present นะคะ เป็น F word I fucked it up, I fucked it up. Fuck ตรงนี้แปลว่าทำพังนั่นเองค่ะ ไม่ได้แปลในแง่ของ 18 บวกเสมอไปนะคะ แปลว่าทำพังทำล่มนั่นเองค่ะ No, I blew it, I screwed it up, I fucked it up. ต่อไป It's over my head, it's over my head. มันอยู่บนหัวฉันอะไหนเอื้อมไม่ถึงเลย กระโดดแค่ไหนก็ไม่ถึง สำนวนนี้แปลว่ามันยากเกินกว่าที่ฉันเนี่ยจะเข้าใจได้ สมองของฉันอยู่เลเวลนี้ สิ่งที่ฉันพยายามจะเข้าใจเหรอ นู่น it's over my head อยู่บนหัวฉันเลยนะคะ ดังนั้น IQ ของฉันขึ้นไม่ถึง มันก็ประมาณว่า oh, it's beyond my ability to understand, I can't make it out นะคะ I cannot comprehend อุ้ยขอฝากศัพท์หน่อยนะ แบบนี้นี่เตรียมจดค่ะ ไหนใครนั่งฟังมาตั้งนาน ยังไม่ได้จดอะไรลงไปเลย อันนี้ใช้บ่อยนะคะ ถ้าเกิดใช้คำว่า oh, I can't make it out ไม่ได้แปลว่าทำมันออกมานะ ตรงนี้แปลว่าไม่สามารถเข้าใจนะคะ I can't understand it นะคะ หรือ I can't comprehend comprehend แปลว่าเข้าใจนะ I can't get it, I don't get it แต่ถ้าเกิดใช้สำนวนนี้โอ้ยมันจะรู้สึกว่าสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้าฉันเนี่ย มันเป็นอะไรที่ยากต่อความเข้าใจมากๆ IQ ฉันไม่ถึงประมาณนี้ It's beyond my understanding, my comprehension ก็ได้เด้ออ้าวอุ้ยเยอะแล้วเยอะแล้วศัพท์ต่อไปนะคะ pain in the ass, pain in the ass ass ตรงเนี้ยแปลว่าตูดใช่ไหม pain in the ass อุ้ยเจ็บตูด เกิดอะไรขึ้น แปลว่าตัวแสบ ตรงเนี้ยมันแปลว่าคนเลยนะคะ เนี่ย pain in the ass มาด้วยกัน มันคือคนคนนั้นเจ้าตัวแสบ เช่นจะพูดว่า Sam is such a pain in the ass. Sam is such a pain in the ass. Sam เนี่ยแสบนะ อย่าไปอยู่ใกล้นะ ตัวแสบตัวยุ่งนะคะ ตัวสร้างเรื่องนั่นเองค่ะ pain in the ass คนที่กวนประสาท กวนโอ้ยชาวบ้านเขา เราก็เรียกว่า pain in the ass ได้เหมือนกัน ดังนั้นอย่าไปเป็น pain in the ass ของใครเขานะคะ คงไม่อยากไปเป็นแผลที่ตรุสของใครเขาใช่ไหมอ่าดังนั้นนะคะต่อไป หิวข้าว กินช้างได้ทั้งตัวเลยนะ คนไทยจะพูดแบบนี้ใช่ไหม เพราะว่าคนไทยเนี่ยจะคุ้นเคยกับสัตว์ประจำชาติอะไรที่เรามีเยอะก็คือช้าง ก็เลยใช้คำว่ากินช้างได้ทั้งตัว แต่ฝรั่งเขาใช้คำว่าม้านะคะ บ้านเขาอาจจะไม่ได้มีช้างเยอะจนถึงขั้นเอามากินได้ ก็เลยใช้ว่าม้า I can eat a horse หรือ I could นะจริงๆเนี่ย เพราะว่าไม่ได้เอาม้ามากิน แต่มันเป็นการเปรียบเปรยให้เห็นถึงเลเวลของความหิวว่าหิวเบอร์นั้นเลยทีเดียวหิวมากๆนะหิวสุดๆแล้ว แทนที่จะพูดแค่ว่า I'm hungry, I'm hungry hungry ก็รู้ว่าหิวอ่ะบอกออกมาหน่อยว่าหิวมากกว่าเดิม ก็จะมี starving ใช่ไหมคะ ครูขอลบกระดานนะ มันก็จะมี hungry อ่ะเลเวลแรกเลยแบบชิวๆอ๋อหิวอ่ะ หิวอ่ะ แต่ก็ไม่จะเป็นจะตาย ถ้าไม่กินก็ไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหมคะ ยังรอได้อีก 2-3 ชั่วโมงค่อยกินแล้วกัน <laughs> อะไรแบบนี้ มันก็แล้วแต่คน แต่ถ้าเกิดหิวเวอร์ออกอาการแล้วนะ starving starving นะคะเออนี่หิวมากๆเลยเนี่ย หิวโกรธจัดเลยนะ starving ก็คือแบบไม่ไหวแล้วนะคะ หิวแบบจะตายอยู่แล้ว อันนี้นะคะ หิวโหยอะ่ะ ต่อไป give it to me straight, give it to me straight คุยกับเพื่อนบอกเฮ้ยแก เนี่ย ฉันจะบอกอะไรให้ฟังนะ แล้วก็อารัมภบทก่อน หลังจากอารัมภบทเสร็จก็ยังไม่ได้เข้าเรื่องนะคะ beat around the bush นะเดี๋ยวครูให้สำนวนเพิ่ม beat around the bush ก็เหมือนแบบ อยู่รอบๆต้นไม้อะจะปีนก็ไม่ปีนสักที นี่ก็เป็นอีกสำนวนนะคะ bush แปลว่าพุ่มไม้ ก็อยู่ข้างๆพุ่มไม้อยู่นั่นแหละ จะปีนหรือจะทำอะไรก็ไม่ทำสักที Don't beat around the bush อย่ามัวอ้อมค้อมนะคะ Give it to me straight จะพูดอะไรก็พูดมาตอนนี้เลย ดังนั้นเพื่อนเลยบอกว่า เนี่ย พูดอะไรเยอะแยะ Don't beat around the bush. Give it to me straight. พูดมาตรงๆเลย อย่าเสียเวลานะคะ ดังนั้นคำว่า straight ตรงนี้มันแปลว่าตรงๆนะคะ Give it อย่าแปลว่าเอามาให้ฉันตรงๆเลย ไม่ต้องไปฝากให้กับใคร ก็ไม่ใช่ give it ก็คือ tell me, tell me straight, tell me honestly, honestly ประมาณว่าบอกฉันมาได้เลยตรงๆ frankly นั่นเองค่ะ นักเรียนคะและนั่นก็คือสำนวนที่ครูแบ่งออกเป็น 2 part ให้เรานะคะ part แรกอยู่ในลิงก์นี้แล้ว แปะมาให้ในแคปชั่นด้วย และนี่คือ part ที่ 2 ค่ะ ไหนลองเอาสำนวนพวกเนี้ยไปฝึกใช้แต่งประโยคดูนะ แล้วก็เวลาดูหนังฟังเพลงเนี่ยแน่นอนเลยค่ะ คุณจะได้ยินสำนวนพวกนี้ค่อนข้างบ่อย และนั่นคือการซึมซับการใช้งานแบบอัตโนมัติ โดยที่คุณไม่ได้มานั่งเครียดนั่งท่องให้จำจำจำทั้งหมด 50 สำนวนนะคะสำหรับใครที่อยากจะได้ของแถม ซึ่งตอนนี้อีบุ๊กของครูไม่ได้มีแค่เล่มนี้เล่มเดียวค่ะ มีทั้ง 1 2 3 4 เนี่ยมาพร้อมกับคอร์สออนไลน์ตลอดชีพนะคะ ที่เร็วๆนี้เนี่ยครูจะมีข่าวดีมาบอกก็คือ จะมีการเพิ่มเนื้อหาปูพื้นฐาน Basic Grammar พร้อมเอกสารให้ดาวน์โหลดค่ะ สมัครได้ที่ ไลน์ @englishfitandfirm ส่วนวิดีโอนี้นะคะ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนขอบคุณที่ติดตามค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ